ก็สวัสดีกันเช่นเคยครับกับช่องของเรานะครับ ขุนดากเครื่องราง Channel นะครับ ผมมีแม่เป๋อนะครับผมวันนี้ผมมีแม่เป๋อมา ให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อันนี้ตาแดงทองแดงเถื่อนนี่ไม่เกี่ยวนะครับ คือผมแขนติดเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ก็เลยขี้เกียจแกะออกนะครับ ก็เลยเอามาให้ชมกันนะครับ แต่มานำเสนอแม่เป๋อนะครับ เพิ่งได้มาใหม่นะครับ จากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ผมนี่ครับ เป็นของเก่าเก็บเลยนะครับ ผมนี่ครับ ดูหน้าตานะครับผมหน้าตานะครับ เอาเรื่องนะครับ หน้าตาแบบนี้ครับ นี่ครับตัวเล็กนะครับ แม่เป๋อพิมพ์โบราณนะครับ เขาเรียกกันเป๋อเล็กโบราณนะครับ เล่นกันราคาสูงมากนะครับ น้อยนะครับที่เจอของแท้ๆนะครับ และก็ผ่านการใช้งานจริงมานะครับ ได้ตกทอดกันมาอย่างนี้นะครับ ดูตาตาเบี้ยวปากเบี้ยวนะครับผมนี่ <laughs> ไม่ดูดูแล้วถ้าดูแบบว่าเผินๆก็ดูหน้าตลกนะครับ แต่ถ้าดูนี่ก็ นี่คางเบี้ยวเลยนะครับผมนี่คือเสน่ห์ของเครื่องรางประเภทนี้นะครับ ผมจะไม่สมประกอบนะครับ แต่ มีอิทธิคุณทางด้านเสน่ห์นะครับ รุนแรงนะครับ ให้โชคลาภเมตตาค้าขายได้ดีนะครับผมนี่ครับถ้าใครนำไปบูชาพกติดตัวนะครับ มันเป็น ความเชื่อนะครับ ของคนโบราณนะครับเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็เป๋อเชื่อว่าให้ความ เหมือน เป็นตัวแทนของเพศแม่หรือ มารดานะครับผมผู้ให้กำเนิดนะครับสรรพชีวิตต่างๆนะครับผมให้ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แก่ผู้บูชานะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองดอกบวบนะครับผม โบราณนะครับ เพิ่งได้มานะครับ อ่า นี่ แต่เจ้าของเดิมเขานะครับพี่ที่ผมเช่าต่อแกมานะครับที่ไป ตามเอานะครับ อันนี้เจอมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ เพิ่งได้มาเนี่ยเขาเพิ่งได้มา สามสี่ วันนะครับผม นี่ อ่าพอดีแกน่าจะ ไม่มีทางนะร้อนเงินนิดหน่อยนะครับ เพราะตอนนั้นผมถามเช่าแก แกบอกว่ายังไม่ขายนะครับ แกไปขอหวยถูกสามงวดติดนะครับ ขอจากแม่เป๋อองค์นี้นะครับ นี่ ในแชทก็ยังมีนะครับ แกบอกว่าแกขอถ้าถ้าของ งวดแรกที่แกขอนะครับ ถ้าไม่ถูกแกจะปล่อยให้ผม แต่แกถูกสามงวดติดเลยนะครับ ตอนนั้น <laughs> ตอนนี้สงสัยขอแล้วไม่ไม่โดนนะครับ ผมก็เลยปล่อยให้ผมนะครับ เพราะน่าจะหมด แม่น่าจะหมุนเงินหมุนอะไรไม่ทันนะครับผม นี่ อันนี้คือที่มาและเรื่องเล่านะครับ ประสบการณ์เรื่องเล่าที่เจ้าของเดิมเขาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เจออะไรนะครับเพราะผมก็เพิ่งใช้นะแต่ ผมชอบใน เอกลักษณ์ของเขานะครับนี่ ปากเบี้ยวเอาเรื่องนะครับผมน่าจะ ดุล นี่ครับผมดูดวงตานะครับดูตานะครับตาลึกปากเบี้ยวนะครับผม หาได้ยากนะครับรูปลักษณ์แบบนี้ส่วนมากจะเป็นหน้าตาปากตรงๆหน่อยนะครับอันนี้ปากเบี้ยวนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ที่เขาสร้างมาโดยเฉพาะนะไม่ให้มันสมประกอบนะเครื่องรางพวกนี้แต่ให้คุณทางด้านเสน่ห์นะครับรุนแรงนะครับผม เมตตามหานิยมนะครับผมนี่ดูความละเอียดสวยงามของผิวพรรณนะครับ โลหะนะครับผมนี่ สวยงามไม่คราบสนิมคราบอะไรเกาะนะครับตามซอกหลืบ ตามแบบฉบับหล่อโบราณนะครับผม อายุราวก็น่าจะประมาณร้อยปีขึ้นนะครับตรงนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะร้อยปีขึ้นนะครับ ถ้าใครว่า สามสี่ร้อย ปีโอ้มันเกินไปนะครับผมมันเกินไป น่าจะประมาณร้อยปีนะครับร้อยปีนี่ก็นานนะครับหนึ่งอายุคนนะครับ หนึ่งอายุคน ดูความสวยงามนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้านหลังนะครับ นี่ ทองทองดอกบวบทั้งองค์นะครับไม่ใช่เป็นแบบจุดเป็นจุดเป็นตามแค่จุดหนึ่งจุดเดียวนะครับผมนี่มันต้องเรียบเสมอเนียนกันไป ทั่วทั้งองค์นะครับถึงจะเรียกว่าของโบราณของเก่าจริงๆนะครับ นี่ ดูเลยครับ นี่ ความละเอียดอ่อนนะครับตรงนี่ครับจิมินะครับ ยังมียังมีตุ่มนะครับมีตุ่มข้างในเหมือนอวัยวะเพศผู้หญิงโดย ชัดเจนนะครับผม ของพวกนี้ครับ เขาสร้างให้เหมือนมนุษย์เลยนะครับผมมีจิตมีวิญญาณครองนะครับ ขอได้บนได้นะครับผมของพวกนี้ แม้เหมือนเราไปขอ จาก พระนะครับพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อันนั้นมันก็คงยากนะครับผมไม่เหมือนเครื่องรางประเภทพวกนี้นะครับดลบันดาลให้ได้นะครับขอได้บนได้นะครับเราแต่เราต้องแก้นะครับ คือเราขออะไรเขาไว้เราก็ต้องให้เขาตามที่เราขอนะครับ แล้วก็ตามที่เราพูดนะครับ มันถือไม่ยากก็จริงนะครับ ขอแค่มีสัจจะเรื่องสัจจะนี่สำคัญกับพวกเขานะครับของเครื่องรางพวกนี้นะครับผมขอแค่มีสัจจะอย่างเดียวนะครับพูดแล้วต้องทำให้เขาได้นะครับผมขอแค่นั้นนะครับไม่งั้น จะโดนนะครับจะโดน เหมือน ที่ผมเคยเคยเห็นประสบการณ์จากพี่ท่านหนึ่งมานะครับแกเล่าให้ฟังนะครับ ตอนแรกแกมีไอ้งั่งองค์หนึ่งนะครับไปเล่นการพนันนี่รวยเลยนะครับ ได้เป็นสิบล้านยี่สิบล้านอย่างเงี้ย พอไอ้งั่งองค์นั้นนะครับแกยืมเพื่อนมาพอเพื่อนมาเอาคืนไปแกหมดตัวเลยนะครับแล้วแกไปขอยืมอีกทีเพื่อนไม่ให้นะครับเพื่อนบอกไม่ชอบให้เอาไปเล่นการพนันแกก็ดูถูกเข้าไปนะครับ ว่ากูไม่มีไอ้งั่งมึงกูก็สามารถเล่นได้ จากนั้นแกติดหนี้ติดสินนะครับล้มละลายในชีวิตนะครับ จนโดนตำรวจจับเข้าคุกนะครับผมอันนี้คือการสบประมาทเครื่องรางนะครับ เราไม่รู้ก็จริงนะครับว่าเขามีตัวตนจริงไหมนะครับ แต่ เราไม่เราไม่รู้นะครับ เรามองไม่เห็นแต่เขามีอยู่จริงนะครับ ของพวกนี้ถูกสร้างมายาวนานนะครับ เป็นของโบราณนะครับ เราไปสบประมาทไม่ได้นะครับ ของพวกนี้ไม่ธรรมดาและก็อีกอย่างการเอาไปยิงไปลองนะครับ ผมก็เคยมีประสบการณ์นะครับ ผมใครลอง ก็โดนอย่างที่เนี่ยลองเขาเหมือนกันนะครับ ก็มีเหมือนกันนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ถ้าเล่าไปมันก็ยาวนะครับ ผมนี่ผมมาให้ชมกันนะครับ ผม องค์นี้นะครับผมเปิดราคาที่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ ผมใครสนใจนะครับ โอ้ไม่ใช่นะครับ <laughs> ผมพูดผิดนะครับผม อันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับผม ห้าพันห้าร้อย นะครับ ขออภัยด้วยครับ เพื่อนๆพี่ แต่ก่อนนี่เล่นกันเป็นหมื่นนะครับหมื่นหมื่นสองหมื่นสามนะครับผมราคานะครับอยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ แม่เป๋อ นี่ครับเป๋อโบราณพิมพ์เล็กนะครับเขาเรียกกัน หายากนะครับของแท้ๆนะครับนี่ของพวกนี้การันตีให้ได้เลยครับแรงจริงครับผม นี่ใครสนใจทักเข้ามาได้ครับที่ Facebook ขุนดากนะครับผมวันนี้ก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ